สวัสดีครับพวกผมกว้างโจ๊กเกอร์รถดั้มซิ่งชัยนาทนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูรถไถฟอร์ดนะครับ6600คันนี้จะเป็น T3 นะครับ ส่วนคันนู้นจะเป็น T5 นะครับอันนี้ จะเป็นของผมนะครับ มาปรับพื้นนะครับส่งงาน คันนี้จะเป็น T3 นะครับ ตอนนี้ก็จะดัน ปรับพื้นเรียบนะครับ ท่อก็จะเป็นของเขาทองนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นท่อรุ่นใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสี่ยปุ้ยนะครับเป็นท่อ เขาทองต้นตำรับเลย ฝากกดติดตามช่อง YouTube กว้างโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ อัดคลิปลงเท่าไหร่ เพราะว่าผมติดงานวิ่งดินนะครับ หน้างานก็จะเละหน่อยนะครับเพราะว่าฝนก็จะตก เข้าใจครับเป็นหน้าฝน อันนี้จะเป็นชุดคานใบมีดของแสนกึ่งนะครับ แสนกึ่งตาคีนะครับนครสวรรค์ หางหลังจะเป็นไคเฮงหลีนะครับ จะเป็น 6600ตัวเต็มตัว T3 นะครับ พวงมาลัยชักข้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถไถเสี่ยปุ้ยนะครับเสี่ยปุ้ยนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับ อันนี้เป็น 6600 ตัวเต็มนะครับ ตัว T5 ท่อเขาทองแท้ต้นตำรับ หางหลังไทยเฮงหลี คานใบมีดบ้านโป่งครับ คนขับเขาจะไม่ค่อยเร่งไม่ค่อยอะไรหน่อยนะครับ คนขับคนนี้ก็จะแบบ เงียบๆดันค่อยๆเซฟน้ำมัน แต่ท่อเขาลั่นนะครับ ท่อบอกว่าเสียงเพราะเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะครับ เหมาะนะครับวันนี้ล้อใหญ่ ยางหน้าใหญ่ คนขับก็จะโยงๆหน่อยครับ ผมถ่ายกลางฝนเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นการถมที่สร้างอบตนะครับ สร้างอบต อันนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดหนาขึ้นมาแล้ว แล้วเร่งเก็บงานนะครับ เก็บให้เรียบให้เสร็จนะครับ จะได้ส่งงาน คือฝนตกเยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กว้างโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกเยอะนะครับเดี๋ยวผม เอารถกลับบ้านก่อน เดี๋ยวมันจะเละไปใหญ่ครับ อันนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ